สวัสดีตอนเที่ยงพี่น้อง กำลังเดินทางไปขึ้นขี่นกใหญ่เนาะ ปลายทางอยู่สุวรรณภูมิ มื้ออื่นก็สิออกจากสุวรรณภูมิมุ่งหน้าไปสู่ อ่า ประเทศจีนพี่น้อง ไผสิไปกับลุงนะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไปเที่ยวกับลุง ไป กำลังเหินขึ้นสู่ท้องฟ้าพี่น้อง นกใหญ่ตัวนี้ชื่อว่าการบินไทย คาดว่าจะใช้เวลาพาลุงบินไปฮอดสุวรรณภูมิประมาณห้าสิบนาที ไป ไปสุวรรณภูมิกันต่อเฮา ลดเพดานบินต่ำลงต่ำลงพี่น้อง ใกล้จะถึง สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็จะได้ landing แล้ว แตะพื้นรันเวย์พี่น้อง landing เรียบร้อย ถึงสุวรรณภูมิแล้ว กำลังตีโค้งเข้าไปหาหม่องจอดพี่น้อง
ท่านผู้โดยสารคะ การบินไทยได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัย กรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่ จนกว่าเครื่องบินจอดเรียบร้อยและสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดดับ เมื่อเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะ โปรดระมัดระวังสิ่งของที่อาจตกลงมาถูกตัวท่านหรือผู้อื่นได้ กรุณาตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสิ่งของของท่านก่อนลงจากเครื่อง การบินไทย สายการบินสมาชิก Star Alliance ร่วมกับสายการบิน Turkish Airlines กัปตันกิตชธรและลูกเรือทุกคน ขอขอบพระคุณที่ท่านเลือกใช้บริการของเรา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีก ท่านสามารถติดตามข้อมูลการเดินทางของการบินไทย ได้ที่เว็บไซต์ ไทยแอร์เวย์ส ดอท คอม สวัสดีค่ะ
ลงจาก shuttle bus แล้วก็เข้าสู่อาคารพักผู้โดยสารแล้วพี่น้องไปรับกระเป๋าเข้ามาแล้วเขาก็จะบอกพี่น้องคันว่าบ่ฮู้ว่าไปเอากระเป๋าอยู่ไสกับเบิ่งป้ายนี่ก็ได้นี่การบินไทยลุงขี่มาเนาะบอกว่าเบลสามมาซั่นก็แปลว่าสายพานที่สามเนาะสังเกตป้ายเลยพี่น้องเด้อขึ้นมาก็สิมีป้ายบอกว่าไปรับสัมภาระเนี่ยรับสัมภาระย่างนำลูกศรสี่ไปเลยพี่น้องเฮาหูว่าไปรับสายพานใดล่ะครับเบิ่งลูกศรมันตัวหนังสือมันอ่านไปรับสัมภาระเนาะนี่คือหม่องรับสัมภาระพี่น้องหมุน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 เลยนี่หมายเลขสามรับสัมภาระหม่องนี้แต่ตอนนี้ต้องรอสักก่อนเพราะว่ากระเป๋ายังบ่ทันได้มาจากเครื่องบินอยู่รอแป๊บหนึ่งระหว่างรอสัมภาระมีเวลาหลายอยู่พี่น้องมาเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้ผู้ใดจะเข้าห้องน้ำเนาะแยกห้องน้ำชายหญิงแยกสะดวกสบายหลายละพี่น้องนี่สนามบินเนาะห้องน้ำห้องในก็สะอาดสะอ้านผู้พิการเด็กเล็กเด็กน้อยเข้าได้เบิดมีห้องน้ำพิเศษให้เป็นระดับสากลไปแล้วมันไปประเทศไทยก็เจริญพอสมควรติดอันดับห้าว่าสนามบินอันดับห้าของโลกเนี่ยเนาะดีอยู่สะอาดอยู่กระเป๋าก็เริ่มทยอยทยอยมาแล้วพี่น้องลงจากเครื่องบินเขาก็มายืนลัดเอาจำดีๆว่ากระเป๋าอยู่ของใบไหนอย่ายกผิดใบก็แล้วกัน <laughs> ยกผิดใบก็บ่ได้ของเจ้าของแล้วก็ยังผู้อื่นก็เดือดร้อนพร้อมจำดีว่าเจ้าของใบไหนนี่ของลุงมาแล้วนี่ แต่รอโดนพี่น้องมีหมู่คนมานำหลายหรือมีผู้เด็กเล็กเด็กน้อยหรือผู้สูงอายุเนาะ มันก็มีอยู่ห่างมองให้นั่งถ่าได้พี่น้อง ได้กระเป๋าแล้วก็ ออกทางออกแล้วพี่น้องเบิ่งตัวหนังสือเอาอันผู้ใดบ่เคยมาเนาะบ่เป็นตาย้านดอก ลูกก็เคยเห็นอยู่ผู้บ่เคยขึ้นเครื่องมาพ้อกันครั้งแรกก็ เพิ่นก็ย้านเพิ่นก็ เป็นกล้าๆกลัวๆนั่นไปก็ได้แนะนำเพิ่นพาเพิ่นนั่นอยู่อันนี้ก็ลุงก็แนะนำสำหรับผู้บ่เคย นั่งเครื่องบินเนาะ นี่คือสนามบินสุวรรณภูมิพี่น้อง เจริญคักหลายสนามบินสุวรรณภูมินี่ก็ได้ หลายปีแล้วลุงบ่ได้มาตั้งแต่เป็นโควิดวันนี้บ่ได้มาสนามบินสุวรรณภูมิจักเทื่อเลย ล่าสุดก็ไปแค่ดอนเมืองไปเวียดนาม มีบันไดเลื่อนให้บริการได้พี่น้องเด้อสำหรับกระเป๋าหนักๆบ่ต้องลากให้ยาก ตลอดเส้นทาง คนก็เริ่มคึกคักพี่น้องนักท่องเที่ยวเริ่มหลายละ เนาะ แต่ว่าก็บ่ถึงกับว่าแน่นสนามบินปกติแล้วโอ้ยก็มันฤดูกาลท่องเที่ยวแล้วก็ ถ้ามันบ่มีเหตุเพศภัยหยังนี่สุวรรณภูมินี่คนแน่นเลยล่ะ ชาวต่างชาติเต็ม ในสนามบินนี่มีบริการครบเด้อพี่น้องเด้อนี่ลุงกำลังสิไป ศูนย์อาหารอยู่ชั้นล่าง ตอนนี้มันบ่ายสองโมงแล้วเนี่ยลุงพากินข้าวเที่ยงอยู่ ไปพาไปกินข้าวมันสิแซ่บบ่ จอดรถสัมภาระไปข้างนอกเลยพี่น้อง ตั้งเข้าไปกินข้าวข้างในนี่ เขาก็จะมีตัวหนังสือเป็นภาษาอังกฤษอย่างดีพุ่นล่ะ <laughs> ซื้อคูปองแล้วก็ไปแลก อาหารนำร้านต่างๆ เนี่ยฮะก็เลือกซื้อเอาล่ะพี่น้องอยากกินหยังก็ได้ กินบ่หมดก็จังค่อยมาแลกเอาเงินคืน ได้ก๋วยจั๊บพี่น้อง กินแนวมันง่าย แต่ไปพักผ่อนมื้ออื่นเดินทางไกลอีก กินข้าวแล้วก็ กลับขึ้นมารถสายพานคือเก่าแหละพี่น้องถึงบ้าน <coughs> บันไดเนาะบันไดเลื่อน ร้านอาหารมันอยู่ชั้นหนึ่งเลยพี่น้องเด้อ มีบริการครบหมดในวงจรพี่น้องบริการแลกเงินถอนเงิน บริการซิมโทรศัพท์ เดินทางต่อด้วยรถยนต์ต่างๆแท็กส่งแท็กซี่มีหมดพี่น้อง ถ้าเฮา สงสัยหรือเฮามีปัญหาเฮาก็สามารถถามเจ้าหน้าที่ได้ เพราะว่าสิมีเจ้าหน้าที่ประจำเป็นจุดเป็นจุดอยู่บักหลายพี่น้องเป็นจุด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 ไป บ่ต้องย้านเลย มันเป็นประเทศไทยเฮานี่เป็นเด้อเป็นอยู่ไปต่างประเทศที่เว้าภาษาต่างประเทศบ่เด้อจักสิมีปัญหา แต่ก็สามารถสื่อสารได้คือเก่าล่ะซุมื้อนี้โทรศัพท์มันเก่งก็ดอก เว้าบ่ได้ให้ภาษาอ่าให้โทรศัพท์มันเว้าแทนก็ได้ มันมีแอป แปลภาษาอยู่
ประตูที่สองที่สามอันนี้คือชั้นสองแล้วใช่ไหม
อ่าขึ้นมาชั้นสองละ คนหลายพี่น้องคนกำลังเริ่มมาหลายครับคนต่างประเทศเขามาเที่ยวในเมืองไทยเนาะฟรีวีซ่า เมื่อกี้นี่มีคนเวียดนามเขามาเต็มเลยล่ะ เว้าภาษาเวียดนามเต็มเลย แลกเปลี่ยนกันคนไทยก็มาเที่ยวต่างประเทศต่างประเทศก็มาเที่ยวเมืองไทย <laughs> จักอันใดงามก็อันใดจักอันใดดีก็อันใดดอก แต่ย้อนว่าอยากไปนี่ละมันสงสัยนี่แหละมันอยากไปนี่แหละก็เลยได้ไป <laughs> ลุงคือกันละ ตั้งที่หูว่าเมืองไทยนี่งามคักมันไปหม่องเที่ยวก็หลายแต่ว่าก็อยากไปต่างประเทศก็คือเก่า อย่างน้อยๆก็ได้ไป อ่าปีละประเทศสองประเทศโยงสินะ แต่ว่าถ้าพัดโควิดมานี่เนี่ยลุงบ่ได้ไปโดน เนาะเขาบ่ให้ออกนอกประเทศ หัวก็ไปปีกายนี่ไปเวียดนาม ย่างรวยๆนี่มันบ่เป็นคนไทยเลยพี่น้องมีแต่คนต่างประเทศ คนไทยหาหน่อยเลยล่ะ จุดที่เอิ้นว่าจุดนัดพบพี่น้อง สิไปโรงแรมใดก็ มีป้ายบอกสักลากอยู่นี่สิมีเจ้าหน้าที่คอยบริการ นอนรถมาหับเพิ่นก็สิเอิ้นเฮามาบอกเพิ่นซะก่อนว่าเฮาสิไปโรงแรมใด จุดนัดพบหรือ meeting point พี่น้อง ลุงสิไปโรงแรม ที่ลุงจองไว้แล้วเนาะรอรถอยู่ตอนนี้ รถรับส่งประจำโรงแรมมาเพิ่นก็สิมีเจ้าหน้าที่มาเอิ้นเฮาพี่น้องเฮาถ่าอยู่เนาะ นี่เป็นรถตู้รับส่ง รถมาส่งฮอดที่พักพี่น้องก็จะมีบริการมารับส่งขอบคุณครับ ขนกระเป๋าให้เฮาเรียบร้อยเลยนี่ โรงแรมโกลเด้นเจดพี่น้อง อยู่ห่างจากสุวรรณภูมิมาห้ากิโล มาถึงห้องพักแล้วพี่น้อง ก็สะอาดสะอ้านดีอยู่ ขาดแตาผ้าเช็ดตัวว่าสั่นหัวเพิ่นหัวกันอันมาเปิดห้องให้ ห้องน้ำห้องท่าก็ดีอยู่ดอก ติดถนนกันบ่ว่าอยากไล่รถแล่นนะแต่ว่าบ่ได้ยินเสียงดอกเขาปิดประตูเขาแล้วก็ได้ มากินข้าวแลงก่อนพี่น้อง กินข้าวแลงแล้วก็จะได้นอนพักผ่อนเนาะ ได้กินกันมื้อเท่านี้ละ ข้าวแลงได้กินอิ่มเรียบร้อยพี่น้อง ขอพักผ่อนก่อนเนาะมื้อนี้เนาะคืนนี้ พักผ่อนยาวๆมื้ออื่นเช้าจะได้ตื่นแต่เช้า ไปขึ้นเครื่องบินตั้งแต่เช้า เอา นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์มื้ออื่นเช้าพ้อกันใหม่ พี่น้องสวัสดีครับ